มาครับทุกคนวันนี้ผมได้ทำการจัด Peter Crouch มานะครับแล้วจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมได้ทำการจัด Peter Crouch มาให้ดูกันนะครับ ทุกคนก็เป็น Peter Crouch เม็ดส้มเทนสามสิบตันๆเลยนะครับ มาก็ Peter Crouch ตัวนี้นะครับคือเป็นกองหน้าแบบตัวเป้านะครับนะ อาจจะไม่ใช่ตัวที่วิ่งหาช่องหรือว่าวิ่งยิงมันๆนะครับ ตัวนี้ ส่วนสูงครับสองร้อยหนึ่งเซนโคตรสูงนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเจ็ดสิบห้าครับก็อาจจะแบบผอมบางไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ เท้าเป็นสามสิบห้าท่า skill ครับสามดาวพลังงานสี่ดาว มันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยน่าเล่นใช่ไหมครับ แต่พอไปเล่นในเกมจริงเนี่ย ใช้กับท่า fake shot นะครับ โคตรอร่อยครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ ก็ตัวนี้นะครับผมอัพเป็นกล้ามนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผอมบางนะครับ ผมก็เลยอัพกล้ามมาให้แบบแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ไส้ในตามนี้เลย speed ครับถือว่าช้าเลยครับ ไม่ได้ไวเลย การยิงครับถือว่าคมเอาเรื่องครับตัวนี้แต่ไม่ได้คมมากครับ การส่งบอลครับถือว่าส่งบอลได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกองหน้าที่ส่งบอลดีมากๆ แล้วก็นี่ครับเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับให้ first touch มาที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกเลยนะครับ first touch ดีมาก แล้วก็สมดุลนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ก็มี first touch กับสมดุลที่ดีนะครับ สามารถเบียดแล้วก็พลิกบอลได้นะครับ ตัวนี้ การโหม่งครับสองร้อยหก ตัวนี้โหม่งโคตรโกงครับทุกคน ความแข็งแรงครับ สองร้อยสิบหก นะครับ ตัวนี้แข็งโป๊ก แล้วก็นี่ครับการกระโดดให้มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ คุณสมบัติไม่มีนะครับ ตัวนี้ work rate เป็นสูงปานกลาง ราคาตลาดปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย เอ็ม นะครับ แล้ว Peter Crouch ตัวนี้จะเก่งขนาดไหน เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ let's go มาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เป็นเกมแรกเลยครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามครับมาในแผน สี่ สาม Attack มีเวลูนี่แล้วก็มีโอไวรันนะครับ มา ก็จากคลิปก่อนนะครับที่ผมทำคลิปโอไวรันไป ผมก็บอกนะครับว่าโอไวรันเนี่ยอาจจะเป็นรองหลาย ๆ ตัว แต่ผมลองไปเล่นมาหลายเกมแล้วครับ รู้สึกว่าโอไวรันนี่แหละ แม่งโคตรของจริงนะครับทุกคน ไวมากครับโอไวรัน ไปครับ ก็สลับ Peter Crouch นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบ จะพูดไงเดีย จะเอาไปวิ่งยิงก็ไม่ได้นะครับ จะเอาไปวิ่งเลี้ยงก็ไม่ได้ ตัวนี้มันช้ามากๆนะครับสำหรับ Peter Crouch ต้องเน้นแบบจ่ายบอลยัดให้เขายิงนะ ไปครับ แต่ตัวนี้เนี่ยโดยรวมคือมันหาช่องดีนะครับ นี่ครับ Peter Crouch หาช่องแล้ว แต่นี่ครับความไวคือไม่มีนะครับ ตัวนี้ต้องเน้นต่อบอลเอานะ จะแทงช่องให้ Peter Crouch วิ่งเนี่ยคือไม่ได้นะครับ ทุกคนฮัมซีครับมาที่ Peter Crouch ครับ นี่ครับที่ผมบอก skill fake shot ครับ แล้วนี่ครับ Peter Crouch ครับเท้าซ้าย เป็นไงครับ เดี๋ยวให้ดูภาพช้านะครับ ขออนุญาตดูภาพช้าเนี่ยครับ skill fake shot นะครับ ใครเล่น fake shot คล่องๆเนี่ย Peter Crouch โคตรโหดนะครับ ตัวนี้ มันเล่น fake shot โคตรดีครับ Peter Crouch นี่แหละครับ จุดเด่นพี่แกนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ขายาวนะครับ ส่วนมากนักเตะขายาวเนี่ยเล่น fake shot โคตรโกงนะครับทุกคนเหมือนพวกแกเรตเบลเงี้ย ผมเลยเอามาเล่นหน้าเป้านะครับแกเรตเบลเนี่ย fake shot ดีมากครับ ไปกันต่อครับทุกคนกับเกมที่สองนะครับ เกมแรกเสียดายมากเลยครับ ผมโคตร lag นะครับทุกคนก็เลยต้องพักสักนิดนึงนะ เพิ่งกลับมาอัดใหม่ครับ มา ไม่เป็นไรครับ แล้วรอบนี้ครับเจอ full อาร์เซนอลว่ะ เฮ้ย ทีมอย่างสวยนะครับทุกคน ผมจะพยายามไม่ปั้นนะครับ ก็จากเกมแรกนะเราคงจะได้เห็นนะครับ นี่ครับ Peter Crouch หาช่องเอ้า โอ้โห เอ็มบัปเป้ครับจ่ายไม่ดี เป้ครับจ่ายไม่ได้นะเมื่อกี้เสียดายมาก Peter Crouch อุตส่าห์หาช่องแล้ว มาที่ฮัมซีครับ นี่ครับ Peter Crouch ครับ fake มาแล้ว Peter Crouch เนี่ยครับ โอ้โห ดูครับจังหวะหาช่องของ Peter Crouch นะครับ แล้วเล่นคู่กับ skill fake shot นะ ตัวนี้ skill fake shot โคตรดีครับ นี่ไงบอลแรกดีมากแล้ว fake shot มายิงครับ Peter Crouch คือเป็นตัวที่แบบ ขายาวอะครับแล้วแบบพังบอลเอ้ยพิงบอลดีนะครับ Peter Crouch ตัวนี้พิงบอลดีมาก สามารถพักบอลให้เพื่อนๆได้ครับ นี่ไงเขาครับ ออกมาออกข้างมาที่กุลิตครับ กุลิตคืนมาที่เขาครับเขาได้กระชากนี่ไงมีความแข็ง fake กลับมา โอ้ยโดนชนครับทุกคน กุลิตครับ มาที่เขาครับเขาโอ้โหแม่งโดนชนกระเด็นเลย โอ้โห อะไรครับทุกคน เขาผมตีลังกาเฉยเมื่อกี้นะครับ ไม่เป็นไรกุลิตครับ สวย กุลิตก็ฟรีคิกเข้าไปคมๆครับทุกคน ก็ Peter Crouch ครับเล่นประมาณนี้แหละครับสำหรับคนที่ขาดกองหน้านะครับ อันนี้พูดกันตามตรงเนาะ ถ้าเกิดอยากไปเล่นพวกตัว meta ที่มันแบบ skill เก่งๆ เล่นดีๆนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ไปตัวอื่นดีกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่สายฟรีนะครับ ขาดกองหน้าแล้วสุ่มได้ Peter Crouch ครับ สามารถตีเม็ดเล่นได้เลยครับ ตัวนี้ เก่งมากครับ แต่ว่ามันเล่นยากนะตัวนี้นะ ถ้าเรื่องความยากครับ ผมให้เล่นยากมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันช้านะครับ แล้วแบบความคล่องตัวมันน้อย แต่ว่าเล่นท่า fake shot เนี่ยโคตรโกงนะครับ Peter Crouch เพราะขายาวมาก นี่ครับปัปเป้ครับให้มาที่ Peter Crouch ครับเขาแทงออกข้างมาปัปเป้ครับนี่ครับ เป้วิ่งแล้วครับ แล้วดูครับ Peter Crouch ครับหาช่องแล้วแล้วเป้ครับจ่ายมา Peter Crouch เนี่ยครับ หาช่องดีสุดๆครับ Peter Crouch เป็นไงครับ ตัวนี้เล่นประมาณนี้เลยครับสำหรับ Peter Crouch นะซาก้าครับมาที่ไลท์สวยแฮมซิกตัดได้ แล้วโอไวรันครับขอไปเองเลยแล้วกันครับโอไวรันโอไวรันครับโคตรไวครับตัวนี้โคตรเร็ว พลิกก่อนพลิกก่อนยังไปไม่ได้ครับพลิกก่อน มาที่กุลิตครับกุลิตให้มาที่ Peter Crouch ครับ Peter Crouch เอ้าโดนครับ โอ้โห กี่ตัววะน่ะเมื่อกี้มาที่เปเป้ครับ เขาได้ fake มาครับ เขาก็ fake มาอีกแล้วโอ้โหแม่งโดนชนกระเด็นเลย <laughs> เนี่ยครับ ด้วยความที่แบบส่วนสูงเยอะแล้วน้ำหนักน้อยนะครับมาทำให้แบบตัวมันดูแบบเก๊ๆกังๆนะครับเออ โดนชนแล้วมันร่วงรัวๆเลยครับ Peter Crouch โอ้ยแล้วก็ fake มา เลนยิงโอ้ยยิงแป๊กเพอร์ซี่ครับให้มาที่ซาก้า ซาก้ามาที่เพอร์ซี่ครับมาที่ซาก้า ซาก้าไปเองโอ้ยซาก้ามันไวจังวะซาก้าโคตรไวซาก้าโคตรเร็วโอ้โหเกือบโดนครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เอ้าแล้วนี่อะไรวะเนี่ยโอกาสแฮตทริกครับ Peter Crouch ผมขอโหม่งคมๆหน่อยนี่ครับ Peter Crouch Peter Crouch โอ้โหไม่ได้ครับโหม่งแพ้วีเอล่าโอ้ยผมไม่ได้แฮตทริกแน่เลย เฮ้ยยังมีโอกาสครับปัปเป้อีลานมาเขาวิ่งตามมาหน่อยดิ เขาเขาโอ้ไม่รอแม่งแล้วยิงเลยละกัน <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกัน ไปกันต่อครับทุกคนและเกมนี้เหมือนผมจะเจอแรงสูงกว่านะครับมาโอ้โหแล้วทีมอย่างตึงครับร้อยสิบเก้า ไปครับ ก็ Peter Crouch นะครับผมรู้สึกว่าเล่นหน้าเดี่ยวอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมเอาไปเล่นหน้าคู่มานะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow ครับแต่ผมไม่ได้อัดไว้นะ เล่นหน้าคู่ครับมันไม่ค่อยไหวนะครับ Peter Crouch เพราะว่าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันช้ามากครับ Peter Crouch นะ ทีนี้มันก็แบบโดนชนง่ายเกินไปครับให้ Peter Crouch เล่นหน้าเดี่ยวครับดีแล้วแล้วคอยให้ Peter Crouch เนี่ยจ่ายบอลให้เพื่อนนะครับนี่ไงแบบนี้ครับแล้วโอไว ลานยิงไม่ได้อ่ะ กูเลยครับมาที่ Peter Crouch เขาได้ fake มาไม่ได้ครับโอ้โหเสียดายจัด คิดว่าเขาจะเข้าพวดนะครับแต่ฝั่งนู้นเขาไม่พวดโอไวรันครับยังไงโอไวรันโอไวรันเขาเปิดเข้ามาแล้วโมงโอ้โหไม่เหลือเลยครับ ฟานบัตเทนปัปเป้ครับมาที่ Peter Crouch เขาครับให้มาที่ฮัมซิกครับฮัมซิกครับเลนหลบมาครับ แล้วจังหวะนี้ครับฮัมซิกฮัมซิกฮัมซิกมาเองฮัมซิกโอ้ยเซฟอีกแล้ว โอ้ฝั่งนู้นมันเซฟอะแล้วมาที่ปัปเป้ครับแล้วปัปเป้ไหลมาให้กุลิตแล้วเหมือนผมจะโดนไหมไม่โดนครับสวย มาดิ ขานผมเหนียว เฮ้ยแล้วครับเลนมันหลุดเลยอะเอ้า แล้วทำไมครับเลนหลุดเลยวะมาที่ Peter Crouch เขาครับไหลมาให้กุลิตนี่ไงจ่ายบอลดีครับกุลิตอุติด โอ้โหโอกาสยิงผมโคตรเยอะตั้งแต่ครึ่งแรกละ เดี๋ยวก็ยิงติดเดี๋ยวก็ยิงเซฟนะครับเขาครับ เขาครับ fake มาแล้วปีเตอร์เขาโอ้โหแม่งยิงชนคาน โอ้เท้าซ้ายไม่ได้เลยครับปีเตอร์เขาตัวนี้เท้าซ้ายไม่ได้เลย แล้วผมโดนอะไรเนี่ยผมโดนโป้งแดงรัวๆเลย <laughs> โอ้ มาครับทุกคนเดี๋ยวเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับโหมด Manager ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับทุกคน ทีมผม โอ วี อาร์ มันยังไม่เยอะนะครับมันโดนตบนะต้องขออนุญาตจริงๆนะครับสำหรับโหมด Manager ก็ Peter Crouch นะครับตัวนี้ก็จากเกมที่แล้วก็คงได้เห็นมานะครับ ถ้าเราไปเจอคนที่แบบเขาคุมกองหลังเก่งๆเนี่ยคือตัวมันทำอะไรไม่ได้นะครับ Peter Crouch ตัวนี้ เข้าขั้นกากได้เลยครับถ้าเกิดว่าไปเจอคนที่คุมกองหลังเก่งๆสวยครับ เพราะตัวมันเล่นยากมากครับ Peter Crouch นะ เล่นยากมากๆครับ skill ก็ไม่ได้ครับช้ามากได้แค่ fake shot นะครับแต่ว่า fake shot ของ Peter Crouch เนี่ยมันค่อนมันแบบเข้าขั้นโกงนะครับ มีดีแค่นี้เลย แล้วโอเวลันครับเบียดมาได้โอเวลันครับดึงกลับมา โอ้ย โอ้ยกุลิตให้มาที่ Peter Crouch ครับ มาที่ปัปเป้ครับเนี่ยมันทำชิ่งกับเพื่อนดีนะครับตัวนี้จ่ายบอลดีมากแล้ว Peter Crouch ครับแทงมาให้กุลิตครับแล้วกุลิตครับกุลิตครับกุลิตตบเข้ามาครับโอ้โหจะจ่ายให้ Peter Crouch ไม่น่าปั้นเลยว่ะถ้าไม่ปั้นนะครับได้ยิงไปแล้วเมื่อกี้สวยครับมาที่ปัปเป้นี่ไง Peter Crouch นะครับตัวนี้ยืนต่ำมากแต่ว่าแทงบอลให้กุลิตครับจ่ายมาโคตรสวยครับ Peter Crouch เอาเรื่องอะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกเป็นกองหน้าที่จ่ายบอลโคตรดีนะครับ Peter Crouch จ่ายบอลดีมากๆเป้ครับมาที่ Peter Crouch เขาเห็นปัปเป้เอ้าโอ้โหจานเมื่อกี้เป้จะหลุดเดียวอยู่แล้วรีบเป่าเกินเปิดตีครับทุกคนลองลูกสูตรครับสูตรมาให้ Peter Crouch ครับสวยเก็บมาให้ปัปเป้ครับแล้วปัปเป้ครับยัดมาให้ Peter Crouch โอ้โหไม่ได้ครับ Peter Crouch ครับ เอ้า <laughs> โอ้มันลืมว่ามันลืมจะ fake shot นะแต่เมื่อกี้จะ fake shot โอ้โหลืมไปว่ามันยังไม่ถึงครึ่งสนามไปครับปัปเป้มาที่ Peter Crouch ครับ Peter Crouch Peter Crouch หมุนมาครับโอ้โหไม่ได้ครับโคตรช้าเลย พลิกตัวช้ามากครับ Peter Crouch โคตรเต่าครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Peter Crouch ตัวนี้นะครับโดยรวมเนี่ยผมให้ว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยนะครับเอาตรงนะตัวมันจะเก่งกับแบบเขาเรียกอะไรคนที่คุมกองหลังไม่ค่อยเก่งนะครับแต่พอเจอคนที่คุมกองหลังแบบเก่งๆแล้วเนี่ยมันสู้ไม่ได้นะครับ Peter Crouch ตัวนี้คือต้องพึ่งเพื่อนคนอื่นมากกว่านะครับตัวนี้ แต่ว่าโดยรวมนะครับเป็นตัวที่จ่ายบอลดีมากๆแล้วก็เขาเรียกอะไรจังหวะหาช่องนะครับตัวนี้ถ้าหาช่องในกรอบเขตโทษเนี่ยหาช่องดีมากๆเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องวิ่งการการวิ่งทำทางเนี่ยตัวนี้วิ่งทำทางไม่ค่อยดีนะครับเพราะมาเป็น boost ตัวนี้ด้วยนะ มาเป็น boost กองหน้าตัวเป้านะครับอันนี้วิ่งทำทางไม่ค่อยดีเลย ถ้ามาเป็น boost แบบ poacher หรือว่า advanced forward นะครับน่าจะวิ่งทำทางดีกว่านี้นะครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือจะเป็นการโหม่งนะตัวนี้นะจุดเด่นคือการโหม่งครับเล่นลูกอากาศได้ดีแต่ว่า พอเขาวิ่งทำทางไม่ดีวิ่งหาช่องไม่ดีเนี่ยมันเลยไม่มีโอกาสได้โหม่งนะครับตัวนี้เน้นหาช่องแล้วก็เล่นลูกภาพคืนเป็นหลักครับตัวนี้นะก็ Peter Crouch ตัวนี้นะครับลูกเปิดมุมนะครับพวกลูกเปิดมุมอะไรพวกนี้เนี่ยยืนตำแหน่งการเปิดมุมมาดีมากนะครับยืนตำแหน่งในกรอบเขตโทษดีมากๆอันนี้เป็นจุดเด่นของพี่แกเลยก็ต้องให้เครดิตเขานะครับ แล้วก็เรื่อง skill fake shot ครับเล่นได้แค่นี้จริงๆครับจะเอาไปรูเล็ตวิ่งไม่ได้นะครับตัวนี้โคตรช้าครับรูเล็ตเต่ามากตัวนี้ และตัวพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ได้เลยครับคือต้องเน้นต่อบอลอย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็ จ่ายบอลดีครับตัวนี้แต่ว่าถามว่าเก่งไหมคือไม่เก่งนะครับใครที่จะเสริมทีมเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับแต่ใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าสายฟรีที่กำลังขาดกองหน้านะครับ Peter Crouch ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับการเสริมทีมนะอ่าประมาณนี้ครับสำหรับ Peter Crouch คลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์หรือว่าชอบเนี่ยสามารถกดไลค์กดตามผมได้นะครับคอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ